ทำดีเพื่อท่านค่ะ
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
จะเป็นคนดีให้กับพระองค์ท่าน
มีอะไรที่ทำให้พ่อชื่นใจได้
ในหลวงท่านยังทำ
จะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
มากที่สุด
พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านยังทรงกล่าวไว้ว่าอิฐเก่าๆแผ่นเดียวก็มีค่าควรในการรักษาไว้นะครับผมถือว่าเป็นสิ่งสำคัญและเป็นเกียรติของพวกเราเนี่ยครับที่ทำงานทางด้านประวัติศาสตร์โบราณคดี พระองค์เนี่ย มีพระราชสมัญญานามคือพระบิดาการอนุรักษ์มรดกไทยนะครับ เป็นองค์อุปถัมภ์นะครับที่ช่วยให้พวกเราเนี่ยมีกำลังใจนะครับในการปฏิบัติงานนะครับ เราก็อยากจะรักษาคง คุณค่าความงามทางศิลปะ ประเพณีวิถีชีวิตดั้งเดิมเอาไว้ บางครั้งที่เรารู้สึกเหนื่อยหรือเกิดท้อแท้เนี่ย พอนึกถึง สิ่งที่พระองค์ได้กระทำให้กับประเทศชาติให้กับประชาชนเรารู้สึกว่าเราเป็นเพียงธุลีเล็ก ๆ แค่นั้นเองนะครับ เพราะนั้นเราควรจะต้องดำเนินตาม เบื้องพระยุคลบาทของพระองค์นะครับ ที่พระองค์มีพระราชดำรัสมีแนวพระราชดำริต่างๆอะไรเนี่ยทุกอย่างผมถือว่านั่นประเสริฐสุดสำหรับคนไทยทุกคนแล้วนะครับ